เลยค่ะพี่นาพี่เวค่ะ
ครับ
งานวันนี้เลยค่ะการ
ครับวันนี้ YBL Season 2 กำลังจะเริ่มนะครับ วันนี้เป็นวัน Orientation ที่เด็กๆ จะได้มารับเจอร์ซี่ของตัวเอง แล้วก็ถ่ายรูปกันเป็นครั้งแรกเป็นทีมครับ
ใช่ ก็คือเป็นการ ได้เจอหน้ากันครั้งแรกนะคะ ทั้งโค้ชแล้วก็เด็กๆที่เป็น baller ในแต่ละทีมเขาเป็นวันยิ่งใหญ่ของเด็กๆนะคะ เราก็เลยจัดขึ้นมาเพื่อเป็นงานเปิดตัวของซีซั่นนี้ค่ะ
สำหรับซีซั่นนี้มีอะไรที่เป็นพิเศษมากกว่าซีซั่น
สำหรับ Season 2 นะครับ รุ่นเล็กนะครับอายุ10ถึง12นะครับ จะมีทั้งหมด 10 ทีม เพิ่มมาจากปีที่แล้ว 8 แล้วก็ปีนี้เรามีอีก Division ครับ Division 2 นะครับ อายุ 13 14 ครับ 8 ทีมครับ
ใช่ ทั้งหมดก็คือ 18 ทีม รวมทั้งเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตค่ะ
กระแสตอบรับ พี่นาค่ะปีนี้มันดูเหมือนว่าจะแบบ
โอ้โห ล้นหลามมาก
คึกคักมาก
ก็อย่างที่บอกวันแรกที่เราคิดมันก็ไม่ได้คิดว่าจะได้รับการตอบรับเยอะขนาดนี้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราภูมิใจนะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับการเป็นนักกีฬาของน้องๆ และให้มาร่วมโครงการ ซึ่งวัน try out นี่เยอะกว่านี้อีก
ครับ
แล้วก็นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ผ่านงาน try out มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้ามาร่วมทีมนักกีฬาทั้งหมด 216 คน
คัดยากไหมคะกว่าจะมาเหลือแค่นี้
โอ้โห ยากมาก
ก็ยากครับปีนี้มีทั้งหมด 700 คนครับที่มาสมัครนะครับ แล้วมันมี ผู้เล่นจากปีที่แล้วด้วยที่เขาข้ามมาอยู่ในซีซั่น2โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ ยากครับเพราะว่าที่น้อยครับ แล้วก็ทุกคนก็ ทำกันเต็มที่มากเลยครับ
ใช่ คือเราได้ยินมาว่าเด็กๆไปซ้อมมันเป็นเดือนๆเพื่อจะมา try out อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เราก็เหนือความคาดหมายเนาะ แต่เราเชื่อว่าสิ่งนี้มันน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีและกันของวงการบาสเกตบอลไทยค่ะ
จริงๆแล้วคือมันเหมือนมันไม่ใช่แค่เด็กๆเนาะผู้ปกครองเขาก็ยินดีมากที่จะพาลูก่มาร่วมด้วยอย่างเงี้ยนะ
ใช ใช่
ครับ
คือบางทีด้วยหลาย ๆ อย่างเนาะสถานการณ์ร้อนคนเยอะพ่อแม่เด็ก ๆ ไม่มีใครย่อท้อเลย แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ มี เขาเรียกพ่อแม่ผู้ปกครองที่มาจากต่างจังหวัด
ครับ
ก็เอาลูกกันมานั่งรถกันมาจ่ายค่าเครื่องบินมาที่พวกที่พักคือทุกคนแบบ
เต็มที่ครับ
ให้การตอบรับและเต็มที่มากๆ เพื่อจะสนับสนุนนักกีฬาตัวน้อยๆของเขา
จริงๆมันเหมือนการเปิดโอกาสให้กับเด็กๆเนาะที่เราคือตั้งใจทำอยู่แล้วนะพี่เจมส์เนี่ยนะ
ใช่เราตั้งใจทำพอเราเห็นว่าช่องทางที่ จะให้เด็ก
พัฒนา
พัฒนามันมีน้อยครับ ก็เลยแบบว่าคุยกันนานาบอกว่า มันจริงๆเราตอนแรกคิดไว้เล็กๆนะครับ แล้วก็มัน
อันนี้มันไม่เล็ก
ไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนสนใจเยอะขนาดนี้ครับ ก็ดีใจแล้วก็จะพยายามทำให้มันดีเรื่อยๆครับ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ซึ่ง feedback ก็คือเรียกว่ามันล้นหลามจนมันไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ตรงไหน มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ก็ จริงๆแล้วเราว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าจะเป็นเรื่องที่ได้กล่าวขานกันอีกเยอะ เพราะว่ามันจะได้มีการพูดต่อมากขึ้น
ครับ
ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนก็มาช่วยกันเยอะมากค่ะ เท่าที่จะแบบเข้ามาพัฒนาเด็กไปด้วยกันนานาว่านานาก็แค่เป็นจุดเล็กๆกับเวที่เริ่มขึ้นมาจากความชอบของลูกชายต้องให้เครดิตลูกชายนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังมีเด็กอีกเยอะมาก แล้วกีฬาเป็นทีมเนี่ย บ้านเราก็สนับสนุนอยู่แล้ว เราอยากให้ลูกเราเล่นกีฬาเป็นทีม ก่อนหน้านี้เขาเล่นเดี่ยว หลังมาเขาเริ่มอยากเล่นบาสเกตบอลเรารู้สึกว่า เรายังดีใจขนาดนี้ที่ลูกเราสนใจและอยากเป็นนักกีฬา แล้วครอบครัวคนอื่นล่ะเขาก็คงจะมีความสุขมากๆถ้าเห็นลูกได้เล่นกีฬา
นอกจากเด็กไทยแล้วก็ยังมีเด็ก
มีเด็กอินเตอร์ด้วยครับ
ชาวต่างชาติ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็จะบอกว่าเด็กใน
ผมใช่ครับ
YBL เราหลากหลายนะคะ เด็กโรงเรียนที่อยู่โรงเรียนไทยรัฐบาลเอกชนโรงเรียนอินเตอร์โรงเรียนนานาชาติเด็กๆต่างจังหวัดปริมณฑลคือมากันเยอะ ใช่ค่ะ
จริงๆมันก็เป็นเหมือนกันเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เปิดโอกาสแค่เด็กในเมืองเนาะพี่นาต่างจังหวัดเขาก็ได้รับโอกาสนี้ด้วย
ใช่ค่ะจริงๆ
ตรงนี้คือมันไม่ควรแค่เอกชนเนาะรัฐบาลควรจะต้องมีส่วนร่วมเนาะ
จริงๆแล้วเราว่าเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะได้เห็นภาพที่มันแข็งแรงมากขึ้นกว่านี้หลายๆฝ่ายค่ะ
ฝากเลยคุณแม่ค่ะกิจกรรมนี้
ฝากด้วยนะครับ YBL Season 2 นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนที่ support คนทางบ้านนะครับพ่อแม่ทุกคนน้องๆทุกคนที่สนใจ YBL นะครับถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มี Season 2 นะครับขอบคุณมากนะครับ
ก็อยากจะบอกว่าการสนับสนุน YBL มันง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยมีการถ่ายทอดสดนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 19 เมษายนนี้นะคะ
ครับ
ก็แค่เปิดดูกดไลค์กดแชร์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ของ YBL Facebook ของ YBL นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรับชมได้แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเด็กๆใน YBL ทุกคนแล้วค่ะ
ขอวกกลับมานิดนึงเห็นว่าปีที่แล้วพาไปแข่งต่างประเทศแล้วก็สนามก็เป็นสากลเป็นอะไรต่างๆ
อันนี้ก็คือน่าจะมาจากความตั้งใจของเวว่าเราทำมาแล้วอ่ะเรารู้สึกว่า 3 เดือนที่เด็กๆเขาอยู่ด้วยกันกับทีมเขาได้รับการพัฒนาจากโค้ชอย่างแบบเขาเรียกว่า ใกล้ชิดมากๆ เพื่อจะดู skill น้องๆให้พัฒนาไปมากขึ้น เราสองคนก็มีหน้าที่ลองหาพื้นที่ที่ให้เด็กๆเขาได้ไปประลองฝีมือ ปรากฏว่ามันก็เกินคาดเนาะตอนเราไปเกาหลีนี่เราเข้าชิง เราก็แบบเฮ้ย ดีใจอ่ะที่เด็กเราแบบเข้าไปถึงจุดนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงจะมีแบบนี้เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้หลังจากที่ จบซีซั่นแล้ว มันเป็นความตั้งใจของเขาว่าเฮ้ยเด็กไทยเราก็ไม่แพ้ใครนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นปีนี้จะกดดันเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
กดดันไหมจริงๆแล้ว นานากับเวเวลาทำอะไรแล้วก็อยากจะทำให้ออกมาดีที่สุดอยู่แล้ว แล้วยิ่งแบบได้รับการตอบรับแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถูกทางและแสดงว่ามีกลุ่มคนผู้ปกครองครอบครัวและบอลเลอร์ต้องการเราก็จะยิ่งทำให้มันดีขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ